คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี บริหารธุรกิจบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทองณัฐสินีจรัสธนิศักดิ์ บริหารธุรกิจบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง พรหมพรศรีสวัสดิ์ พัชราภาจันทรักษ์ พันธการเชียร์ศาสตร์น้อย ณัฐตะวันมากมน สุชัชชาอาดัม ชนิดนันท์กลิ่นใจ ทันทยาเกตมาลา พิชยานินสมภา จุฑามาศชมเชย ทวรักษ์พรหมทอง วิทวัฒน์บุตรนา สุกัญญาเตชะสุรวานิช กฤษมันพันธ์สรรหา นิชาภาสิงห์ศรี เพชรพกาอ่อนสองชั้น ณัฐธิดากิตติสิริสิทธิ์ รัตนมณีชุมจันทร์ จุฑามาศเข็มทอง ทิติมาอินทอง ปัญญรัตน์คำปิว ภาวิดาพงเสือ แคทเธอรีนามอ วริศรานัทธี วิมลพรอมาตย์มนตรี อนัญญาโสภากุล ที่คำพรจำนงเพ็ญ เมริยาเหล่าชโน ชยานินศรีละวัน นันทิยาแข็งกระโทก มนัสยาพรหมสิทธิ์ รัตนวดีอินทิชัย ออนจิราสนันเมือง จิรณปภาเต็มวง วิสิตชัยอุปาโท อภิญชยาประชุมวัน กนกพรป้อมอ่อน บริหารธุรกิจบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง นวรักษ์สำราญภูมิ สิริยาภูนาเขียว ณัฐวุฒิต่อเสนา ธนพัฒน์เดชยาทรัพย์ วีรพลลุ้นสำโรง ทักษพรพรหมรัตน์ ธีรดาพิมพ์บรรเจิด ปิยวันกุดแถลง สหรัฐวันนะ แสนลุงจงเกิดดี สุภาพรดาบพลอ่อน จตุพลนนทคำ ธีรดานีขุนทศ ปิยวันอินหอม ภัคอ่อนปิยะกุลพัฒน์ วิสรุตหางลี ธีรวุฒินามรส รพีพันธ์เสาสมพศ ปานวาดเทพประสิทธิ์ โกสันเคยชิน จิรศักดิ์ภูมิพันธ์ ณัชนันพร วงโสภา ธนชชาวินัยคำจร รัชตะวันอินทวงศ์ ลลิตาวิวัฒนาสุภผล จิตราพิพิธกุล จุฑาพัฒน์สินฉิม สิรินันโชคพิริยะกุล สุกัญญามีคุณ ออนอุมารังมา ชนชยาแสนเสยา อเนชาสมบูรณ์สินสกุล ณัฐิชาสายาง มัลลิกาแก้ววงศา กิริสิทธิ์วงศิริพานิช เจษฎาพรเชียงพาน นิธการอัครโอรานรัตน์ สิรินภาชัยอาภรณ์ สุภกิจเกียรติวงศานนท์ อภัสราสุอาอารัม อาริยาอกอุ่น อุทุมพรบุญศักดาพร ภูมินจินดา สุชาดาแก้ววงศา นิธิดาเขพันดุง ปวริศาสุขใส ภัทริกาหือ สุดารัตน์ลีทับขวา กัญญาพรเชื้อจำรูน จิระพินโยจิรพรไพศาลสกุล ตะวันเหิมทยาน นิลาวันเชียนประโคก เมธาวีอภัยฤทธิรงค์ จิรพิญญาชัยทะ นิพพาพรแพงไทยสงฆ์ เดนิสาราชพันนา ทวีศักดิ์ตาทอง พุทธิภูมิวัฒนสุนทรสกุล สุจิราบุญจิม พิรพลกลมน้อย อัครวิทย์แก้วลาน จิรยานองใหม่ อินทิราอายางรำ เบญจพรยศปัญญา อริสาพิสิทธิ์พรปิติสกุล ธนาวดีสร้อยล่า บุญนิยาพันงาม พรพักเองวานิช วนัทพงษ์พิมพ์โคตรวิจิตราพร้อมเพียง สุจิราสมบูรณ์ กัญญาพัฒน์จันทาศรี จารุภาภูวัฒน์ธีรพรชัยวงแสน ประภาพันธ์ศรีคำนวณ พันนตาเสนาดี ทักษิณแก้ววิเชียร ปิยธิดาชุมพล ภัทราพรบัณฑิตกุล วงศธรพีศักดิ์ณัฐดนัยเลยยุทธ พัสวมนโล ลักษินาชำนาญกลาง นิชานาจอมทอง รัชดาพรมุ่งคุณใส ชนทิชาสันตชิต ทรีลนาถพุทธซ้อน ประทันทิตานาถมทอง สหรัฐศรีวิรัตอภิสิทธิ์อุตานนท์ ธนพรวริศภาสกร ชวลักษณ์จุ่มหัวโทน นฤมลขวัญรักษา มารณีโคประดิษฐ์ สตรีรัตน์พุทธก้อม จินดาภาเกิดสมบูรณ์ ยุวรักษ์พยัคฆา อภิภาวดีอินทมน บันทิตามุสิกบุญเลิศ สุพรชัยศินี ออนจิลาพลโลม อรยาสุพิทักษ์ กุณธรามากศรี ชนาพรสว่างรุ่ง ณัฐนันท์ชมพูพันธ์ วริศราศรีสันธา อรัญญาต่างโอด อริศราลื่นเวท กนกเพชรกันที บุรพาสุวรรณมาศ รมรวินแถมกลาง บริหารธุรกิจบัณฑิต กนกวันบำเพ็ญ กนกวันรุ่งเรือง กนกวันอารีรัตน์ กมลรัตน์ภูทองเงิน กรกฎพนาวัฒนพงศ์ กันนิกาศรีชาวนา กฤษดาพลเยี่ยม กฤษดาแย้มพุทธ กฤติยาปลูกชาลี ก้องภพพัฒนาศูนย์ กัญญารัตน์บุญเกิด กัญญารัตน์ศรีปัญญา กัลยาณีกองหาโคตร กิ่งการบุตรสิม กุลปียาชูเกียรติตระกูล เกวรินศาสตรี เกศสิริเสนา คองขวัญนาแถมเงิน คุณานนท์บุญค้ำ จอมขวัญธานกัน จักรพงษ์สายราช จักราวุธใจบุญ จินภัทรธีรวัฒนา จินภาประสงค์สรร จิดาภาบุญศรัทธา จิธาดานิมารา จิราพรขวัญสูงเนิน จิรวดีจิรวิภาพันธ์ จิรวรรณทองจินดา จุธาทิพย์สมลาภอาภาพร จุรีรัตน์หานสุโภ จตุพรจตุเทน จรารัตน์สารสวัสดิ์ ฉัตรชัยพงษ์มยุรเฟื่องฟู ชนกสุดาหลอดคำ ชนมนชาวสะไคร ชนตาถูไทยวงศ์ ชนิสราเรียงราช ชวันรัตน์ทองมี ชัญญนุชวงศา ชาญวิทย์แนบชิด ชริสาคำศรีทา ชริสาคล้ายหล่อ ชุตินันท์รัชคต ธิดาพรเบญจกรณี ณัฐกรอินปัญญา ณภัทรคำแก้ว ณชาปังกะวยัง ณัฐการอโศกบุญรัตน์ ณชาวดีผลเยี่ยม ณัฐิชาเฟื่องกระจร ณัฐพงษ์แก้วพวง ณัฐวีพรหมศรี ณัฐวุฒินนทโคก ณัฐวุฒิลาดแล่น ณัฐวุฒิแสงวงศ์ นิชาพัฒน์วัฒนคุณานนท์ ดนัยภูมิสุข ดวงตะวันวงก่อ โดมชัยพฤกษชาติ ตรีประไทยตรีเมธ ทศพิธบรรเลืองทอง เทพทวีหงไทย ธนกิจขันโมลี ธนกิจวงเงิน ธนพรรักษาบุญ ธนวัฒน์พิทักษ์กิติชัย ธนชาก้อนทอง ธนชชาพลวูศรี ธนัทพรสุวรรณโน ธราดลณจำปาสัก ธราดลเลิศวิเชียร ธนกิจเหล่าหาสิรินาถ ธัญญาจันตุ ทันชิตโชติจำรัด ทันชนกดีมีวงศ์ ทันธิราการไมตรีจิต ธัญพรบุรณะวงศิริ ธีรพงษ์ได้รอดดี ธีรพัฒน์กุพิมาย เทียนวิทย์เกียรติเจริญกุล นนทกรศรีคำหาร นนทนาภาแสงตาบัน นพดลสุวรรณศรี นรบดีสังกคำ นริศราสุวรรณศรี นเรไผ่โคกสูง นรพลนามวาด นวพลเชื้อขุนทศ นันทพัฒน์จันตวิภาค
นิชานนท์จะรุ่งเรือง นิรชนเล้งเกตสุวรรณ นิสานาถธรรมประชา บุญสิตาวรเมธลาพิน บุษดีภูมี บูรพาพาดแรมนิน ปกฉัตรประสงค์สุข ปัทวีแสงขุรัง ปานัดดาเหล่าพักดี ปภาวีสว่างศรี ประกายไหมไทยเสถียร ปราณีทองเปี้ย ปรินดาลาสิทธิ์ ปรีนาภาสุวรรณพันธ์ ปรียาพรสำราญบำรุง ปัญจภาปัญญโภคิน ปัทวีกรมพัก ปัดสุพางพืบขุนทศ ปิยธิดาศรีสำอาง ปิยนันโภคาพานิช ปิยธิดาวงศาเจริญกุล เปรมฤทัยโหรี พงศกรพระยาลอ พนิชชาจีบค้างพลู พรณพัฒน์จิพายัพ พรณภาพุทธามาศ พันธรเมืองสอน พสิทธิพัฒน์คนใจบุญ พัชรธิดาเรืองตังยาน พัชรีพรสามหาไทย พันนรินมีมิน พาโชควงคาร พิชยากรผ่านภูเขียว พิชยาภาชัยเนตร พิมพ์กมลวงเลิกงาม พิไลวันโคไพโรธ พีรพงษ์มีหานเสมอ พุทธวัฒน์จำปาศรี แพรนวลนำสินชัย แพรพิไลแดงมณี ฟ้าใสพิมพ์แสง ภัคพรเป็นสุข ภัคพรแอบเงิน พัชราทองบุญเกิด ภัทรพลหนองเหล็ก ภัทรพรพิลาพัก ภัทราพรวงงามสุข ภัทราวดีโชคชัยมงคล พันธิราวันทองสุข ภาวดีหงชมพู ภาสินีปุยโท พิชนาถสายรัตน์ พิมลพันนามโส ภูมิพัฒน์พุทธจันทึก ภูวดลเมืองซุน มนัสนันจันทวิภาค มันธนาแสนต่อ มาลัยรัตน์สุริยพิทักษ์ เมวินีโตกระโทก ยุทธพิชัยพรหมมา ยุภาวดีสะตะ รจนาคำสอง รณชัยสงเมือง รัตนากรพงพกาทิพย์ รุจิการพยับแก้ว ลลิดาทมังกลาง วนิชชาอุฏฐา วรนิฐาธุรกิจ วรพรศรีพงเสริฐ วรรณกรพรานสูงเนิน วันวิสาผุยทา วรินทร์ทองเนตร วริศราจันนาวัน วรุษวีรติกุล วัชรพลหน่อคำ วัชราพรขวานทอง วันวิสาเย็นเจริญ วายุพงษ์นามพิเศษ วาริสานาสมวาท วิชยาจำปาชัย วิชุดาวิชาผา วิลาสินีคำสิง วีรดาการว่า วีระรัตนะเพิ่มพูนสุข วีรชัยเวียงสุวรรณ สรุตจันทบุตร สรุตาศักดิ์ศรีตระกูล สสิการรัตนา สสิการสารจันทร์ สสิธรหนูสา สสิวิมลพันธภาค สิริกัลยาทันชื่น สิรินยาช่องวาริน สิริรัตน์คุณทวงศ์ สิริรัตน์สายโอ สิริลักษณ์วิเศษสุนทร สิริศักดิ์ลาดกุดลิง สิโรรัตน์เฉิน ศิวกรประดิษฐ์ด้วง ศิวพลลิ้มสุวัฒน์ สุภการชยุทธกุลสิริ สุภรัชนกโคจรประเสริฐ สุภฤกษ์ประดิษฐ์กุลเจริญ สุลิตาบุตะเขียว สมบูรณ์เติมสกลธนกิจ สราวุธถนนแก้ว สโรชากลิ่นทอง สาธกาเหลืองพินโย สิทธิพลกันหาโนน สิมิลันวงจันทึก ศิรพัฒน์เหลืองสุวาลัย ศิรวิทย์โคตรล่ามแขก สิริวัลมานะเสถียร สุชาดาสำเภา สุทธิรักษ์เสพสุข สุธาสินีสุ่มมาศ สุทธิดาบุปผาเดช สุธีราหวังแนบกลาง สุนิตามหาหิง สุนิสาเชื้อชัย สุพัชยาพิกุลทอง สุภาพรพุทธพันธ์ สุภาสินีเทวสัตว์ สุมิตาพิมมหา สุวิจักรชูศรีวาท เสกสรรครอบทอง แสนยากรโคตรศรีทา โสภาสีทน หงหยกสุขรำ หทัยรัตน์ปิ่นโสภา หทัยรัตน์พัฒวิจิตร หนึ่งฤดีศรีธาตุ อาทิตยาจันทรหะ อธินัทอินทระ อนัตตาชิชัยยาง อนันตยาบัวภา อภิญญาพลยมาศ อมิตดาประคำมิน อรนุชวงจำปา ออนอุมาชมพุทธ อริสราสมันศรี อริสราหงสมดี อริสราพลสา อัญมณีมีบุญ อัญมณีอินสุข อามิตาหนวดคำ อาริยาสว่างโคกกรวด อิงควัตเลิศพัฒชัยเมธ อิสยาพันเลิศ ไอรดาจรูนธรรม บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ธัญวัฒน์พิพวนนอก สรทันกิ่งชุม ชนการหนูไพร จิรัชยาพุทธาสมศรี ธนพรบุญแผน บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2แสงเพชรสุขเกษม ทันสิริยิ่งได้ชม ธัญธรทวลัย วริษฐาทองแก้ว กนกวันสิริแสง วันชนกบุญเชิด สุชัญญาไหมทอง ทมนวันใจเขียนดี พลเชษฐ์อ่องสุภานิช ลพัฒลดามิ่งหมื่นวัย วานิชยาวานิชชัง นฤวรรณช้างพันธ์ พรณภาชรารัตน์ วานิดาจอมสมสา อารดาเกาะสมบัติ พัทธิดาจุลุวัน น้ำฝนอาสาพนม โยสิตาแสงนก พรหมลักษณ์ลักษณะพรหม ธีรรัตน์กนกบรรพต พานุพงษ์สารโภค คณิษฐาเงิน ณัฐธิดาเกียรติจรุงพันธ์ บัญชีบัณฑิต กนกพิชชัยคำ กรองแก้วม่วงทองใบ การพิชชาบุตรแขก การัญญภาชูอาวุธ กุลนิตคงสนิท เกตวดีนามวงศา จันปนดยินดีสุข จิดาภามากสมบูรณ์ ฉัตรชนการบุญโต ชนทิชามีสารพันธ์ โชสิตาวิริยะสัจจานนท์ ทิติพรจันสิริสา ณสิริมณีผ่อง ณัฐธิดาเต็มใจ ณัฐนิชาขันขวา นิชาพัฒน์เหมทุลิน ธัญพรอัศวพัฒนากูล ทิตยาเสียรัม ทิติมาบัวแพร นพศรทิพยทัศน์ นฤนาถอุปพลเถียร ณวัตมนปานพึ่ง ปิ่นนภาไหมทอง ปรยากิตติศรีวรพันธ์ พัฒปฏิตาธีรพัฒนา พัฒการพนาวัน พิมลพัฒดาราเฉลิมกุล ฟ้าใสเปียคล้าย ลิลลนีภูลายดอก วรดรคงจอก วริศรามาพงศ์ วีรวัฒน์มากมน สัตวัฒน์กระแส สิริกัลยาปัตตังเว สำริดศรีวรชาติ สาริสาชัยธรรม สุภาพรระหง อัจจิมาสุยบุตรดา อัญชนาลุนศรี อิสริยาแสนกัญญา ชลิดาสุวรรณที